รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาเลยดีไหมนะอุ้ยก็ได้อยู่นะเนี่ย นี่จิ้มเลย
สวัสดีครับคุณส้มครับ
เอาอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Salam sejahtera dan selamat datang ke rancangan kita ยินดีต้อนรับสู่รายการมลายูเดี๋ยวรู้จัก
รายการที่จะพาไปรู้ไปเรียนให้เซียนมลายูกันเลยค่ะ
ครับผม เอ๊ะเมื่อครู่เนี่ยเห็นคุณส้มรูดแท็บเล็ตอยู่เนี่ยทำอะไรอยู่ล่ะครับ
โอ้ยอาจารย์นี่กำลังแบบว่าเช็คราคาทองอยู่เลยนะคะเนี่ยเขาบอกว่าทองเนี่ยยิ่งเก็บยิ่งดีค่ะอาจารย์
ใช่จริงๆก็ไม่ต้องไปเช็คราคามันหรอกอย่างคุณส้มเนี่ยซื้อได้ทุกระดับราคาอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ โอ้ยก็แหมอาจารย์พูดไปอย่างนั้นได้ไงว่าจะมายืมสัก2-3
<laughs>
หมื่นซื้อทองหน่อยค่ะอาจารย์
ไม่เหลือแล้วครับ จ่ายเจ้าหนี้ไปหมดแล้ว <laughs> เออ
โอ้ย คะยังไงคะ
ครับผมก็ถ้าสนใจทองอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมพาไปร้านทองดีไหม
อุ้ยดีค่ะอยากจะไปเลือกทองมาใส่สักเส้นหนึ่งค่ะอาจารย์
อ่า ถ้าไปร้านทองตอนนี้สงสารคุณผู้ชมแย่เลย คงยังไม่พาไปก่อนเนาะ
นะคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์เกี่ยวกับร้านทองดีกว่าเนาะ
ค่ะแต่ก่อนที่เราเนี่ยนะคะจะไปเรียนคำศัพท์กันค่ะเดี๋ยวเราไปกันที่เกร็ดความรู้กันก่อนในช่วงนี้มลายูรู้ยังค่ะ
ตอนอาหารยอดนิยม แกงหัวปลาเป็นอาหารมาเลเซียที่ผสมผสานด้วยเครื่องเทศและใบ curry leaf ซึ่งเป็นผักของอินเดีย รสชาตินั้นกลมกล่อมมาก เคล็ดลับที่สำคัญของอาหารจานนี้คือ หัวปลาจะต้องไม่คาว เพราะหากหัวปลาคาว จะทำให้น้ำแกงคาวไปด้วย และทำให้รสชาติไม่อร่อยค่ะ
นี่แหละค่ะเกร็ดความรู้วันนี้นะคะข้อมูลแน่นมากๆค่ะอาจารย์คะเริ่มกันที่ร้านทองเลยค่ะแม่ค่ะอาจารย์
ครับ ครับ สำหรับคนที่เขามีร้านทองหรือเราเนี่ยจะไปซื้อทองที่มาเลนะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับคุณผู้ชมในวันนี้ฉะนั้น
อืม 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 ค่ะ ไม่กำลังจะบอกว่าเรื่องเงินเงินทองทองใครก็ชอบ
ใช่ ผมก็ชอบ <laughs> โอเคร้านทองนะครับร้านทองก็คือคำว่า
ค่ะ
kedai emas
Kedai emas
ออกสั้นๆได้นะ mas แบบผมออกได้นะครับ
ค่ะ
kedai emas
Kedai mas
นะครับเพราะว่า emas เมื่อกี้เนี่ยบางทีมันจะติดเนาะคนไทยเราไม่คุ้น emas ฉะนั้นถ้าออกเสียงตรงคำศัพท์ก็คือ kedai emas
Kedai emas
แต่ถ้าเขาพูดเร็วๆเนี่ยมันไม่ได้ยินมันก็จะเป็น kedai mas kedai mas นะ
Kedai mas
kedai ก็ร้าน
ค่ะ
ส่วน mas หรือ emas ก็คือทองฉะนั้น
โอ้โห
kedai emas ก็คือร้านทองใช่ครับ
ร้านทอง ร้านทองขอ สร้อยคอสร้อยทองด้วยได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ปกติผู้หญิงชอบเนาะ
ชอบมากชอบมาก
เวลาไปร้านทองเนี่ยเลือกอยู่ไม่กี่อย่าง
ค่ะ
นะครับส่วนผู้ชายเลือกอย่างเดียวคือเลือกกระเป๋าตังค์ไปจ่าย <laughs> โอเคฉะนั้น
ดีดีอันนี้ดี
สร้อยนะ kalung
กาลุง
Kalung kalung เนี่ยก็คือสร้อยไหนออกเสียงตามผมอีกทีนะ kalung
กาลุง
Kalung ก็คือสร้อยฉะนั้นถ้าสร้อยทองก็ใส่คำว่า
สร้อย ค่ะ
emas เข้าไป kalung emas
Kalung emas
ถูกต้องครับ kalung emas ก็สร้อยทอง
สร้อยคอผ่านไปก็จะมีเป็นสร้อยข้อมือแล้วก็มีกำไลข้อมืออาจารย์ผู้หญิงชอบ
ครับ กำไลเนาะพวกนี้นะผู้หญิงชอบผู้ชายอย่างผมไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยได้ใส่อะไรกับเขาเนาะ
ค่ะ
ฉะนั้นสร้อยเนี่ยบางคนชาวมลายูบางทีเขาก็เรียกรวมๆเป็นกำไลได้ด้วยนะทั้งสร้อยข้อมือหรือกำไลเนี่ยในภาษามลายูเรียกว่า
อืม
gelang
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 เกอ
<laughs> gelang
เกอลัง
Gelang
หนูต้องตาเหลือกนิดหนึ่ง gelang <laughs> ใช่ไหม
<laughs> ใช่ จริงๆฝึกภาษานี่เขาบอกว่าถ้าเราทำท่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเหมือนเป็นใส่
ใช่ใช่
acting
อ๋อเหรอคะ
ใส่คือบางทีเราไปพูดลอยๆเฉยๆเนี่ยมัน่
ใช
ไร้อารมณ์ต้องไป gelang นะหรือ
อืม Gelang
นะครับเขาก็จะเฮ้ยคนนี้พูดได้
ใช
นะ
่
gelang ก็เป็น
สร้อย
สร้อยข้อมือหรือกำไลข้อมือนะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราจะเจาะจงลงไปอีกเราก็สามารถเรียกว่า
อืม
gelang tangan
Gelang tangan
Gelang tangan นะครับ gelang เมื่อกี้ก็สร้อยหรือกำไลอยู่แล้วนะซึ่งแน่นอนเราใส่กับมือแน่นอนแต่เพื่อไปการชี้เฉพาะว่ามันคือสร้อยข้อมือ
นี่ ใช่ อืม อืม อืม
กำไลข้อมือก็ใส่คำว่า tangan เข้าไปนะก็เลยเป็น
ค่ะ
gelang tangan tangan แปลว่ามือ
อ๋อ
Tangan แปลว่ามือฉะนั้น gelang tangan แล้วก็ใส่คำว่าทองเข้าไปอีก
ค่ะ อืม
gelang tangan emas หรือ gelang emas นะก็คือกำไลหรือสร้อยข้อมือทองนั่นเองครับ
โอ้ ยอาจารย์คะแต่ส้มอะเป็นคนแบบว่าชอบใส่แหวนชอบใส่ต่างหูคือชอบใส่อ c เซสซอรีค่ะอาจารย์อย่างนี้เราแบบว่าเรียกยังไงดีในภาษามาลายู
ใช่ ใช่ใส่แล้วบุคลิกดีนะเป็นการเสริมบุคลิกด้วยฉะนั้นไอ้
ก็แบบว่ายิ่งใส่ก็ยิ่งสวยค่ะอาจารย์
นิดนึง <laughs> แหวนในภาษามลายูเรียกง่ายครับเรียกว่า cincin นะ cincin นะ
จินจินแปลว่าแหวนค่ะ
cincin ก็แปลว่าแหวนก็ถ้าจะระบุเน้นย้ำไปที่แหวนทองก็ cincin emas
มัสอุ้ยพูดได้ด้วย
เยี่ยมมากครับ cincin emas เยี่ยม นอกจากแหวนละ
ต่างหูค่ะอาจารย์ต่างหูวันนี้ใส่มาพอดี
ต่างหู ใช่ใช่ใช่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะลองซูมๆดูนะจะเห็นว่าใช่เลยนะครับอันนี้ต่างหูหรือตุ้มหูในภาษามลายูเขาเรียกว่า
ค่ะ
anting anting
อันติงอันติง
เรียกง่ายเนาะ anting anting นะก็แปลว่าตุ้มหูทีนี้เมื่อครู่ตอนคุณส้มพูดในตอนต้นรายการว่าลงทุนทองรูปพรรณอย่างเงี้ยนะบางทีเราซื้อมาใส่มาสวมมาประดับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าราคาดีๆเราก็ขายเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าราคาเนี่ยมันจะไม่ดีเท่ากับทองอีกประเภทหนึ่ง
ทองอะไรคะ
ทองแท่ง
ทองคำแท่ง
ทองคำแท่งหรือทองแท่งหรือทองคำแท่งใช่ไหม
ใช่ใช่
ตัวนี้ถือเป็นการลงทุนที่แท้จริงทางการเงินเหมือนกันนะก็คือลงทุนในสินทรัพย์ประเภททองคำ
ค่ะ
นะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยครับในภาษามลายูเรียกว่า bar emas
Bar emas
Bar emas ก็คือ
อันนี้ต้องพูดบ่อยๆจะได้มี bar emas
ผมแนะนำให้
ถ้ามีหลายแท่งคะอาจารย์
ซื้อมาหลายๆแท่งแล้วห้อยแขวนคอไว้
โอ้โหไม่น่าจะรอดถึงตรงนี้แน่เลยค่ะอาจารย์
นะเหมือนองคุลีมานองคุลีมาน <laughs> นะฮะคงเดินไม่พ้นสตูดิโอนะฮะ
ค่ะ
ผมนี่แหละจะวิ่งราวเป็นคนแรก
อุ๊ยอาจารย์คะ
<laughs> ล้อเล
อาชีพใหม่
น ไม่ฮะก็คงต้องใช้บ้างในบางเวลา <laughs> โอเคแซวให้คุณผู้ชมไม่เครียดนะครับเพราะว่าพอพูดถึงทองบอกแล้วเครียดอ่ะฉะนั้น bar emas คือทองคำแท่งนะครับอันนี้ก็ถ้าชาวมาเลที่เขามาอยู่เมืองไทยบางทีเขาอาจจะอยากซื้อสะสมเขาก็อาจมาถามเราได้หรือเราอยากจะซื้อสะสมเพราะว่า
อืม ค่ะ ใช่ อืม
ทองคำแท่งเนี่ยมันมูลค่ามันไม่ค่อยตกนะลงทุนระยะยาวดีครับ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเหล่านี้ก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับทองคำแท่งครับ
คำศัพท์ผ่านไปแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะไปดูกันดีกว่าสมมุติว่าเราจะไปร้านทองอยากจะได้ทองไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งทองรูปพรรณพูดเป็นสำนวนยังไงดีเอาไปใช้ยังไงได้บ้างนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะพูดจามลายู นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเราเปรียบเสมือนอยู่ร้านทองเข้าไปที่ร้านทองค่ะอาจารย์อยากจะดูแหวนสักวงหนึ่งพูดยังไงดีคะอาจารย์
ใช่ครับ อือฮึ ประโยคนี้ท่องให้ขึ้นใจเลยนะจะได้ไปเลือกซื้อแหวนในร้านทองของเขาได้
อืม
หรือคนที่เปิดร้านทองอยู่แล้วก็ฟังประโยคนี้ให้ดีนะ
ค่ะ
ว่าเขาพูดถึงอะไรฉะนั้นประโยคนี้เนี่ยนะครับเราสามารถพูดได้ว่า boleh saya tengok cincin itu
อืม
นี่พูดแบบคล่องๆซึ่งยังไม่เร็วมากนะแต่ก็โอเคดู
ค่ะ
smooth หน่อยนะฮะดูลื่นไหลแต่ทีนี้พูดอีกครั้งหนึ่งช้าๆ
ค่ะ
boleh saya
Boleh saya
tengok
tengok
cincin
cincin
itu
itu
boleh saya tengok cincin itu นะ boleh เนี่ยมันแปลว่าสามารถ
อืม
นะทีนี้ถ้าเราเอามาไว้ต้นประโยคมันจะเป็นสามารถที่เป็นคำถามก็คือสามารถไหม
อืม ค่ะ
ได้ไหม
อืม
ทีนี้พอใส่คำว่า saya ที่แปลว่าฉัน boleh saya ได้ไหมที่ฉันนะฮะ tengok tengok แปลว่าดู
อืม
tengok boleh saya tengok ก็ฉันขอดูหน่อยได้ไหมสำนวนคืออย่างนั้นฉันขอดูหน่อยได้ไหม boleh saya tengok อันนี้ก็สั้นๆได้เวลาเราบอก boleh saya tengok แล้วก็ชี้ boleh saya tengok boleh saya tengok อันนี้ได
เดี๋ยวส้มฝึก้บ้าง
ใช่
Boleh saya tengok
ใช่แล้วก็ เอามือไปชี้
Boleh saya tengok
ใช่ถูกต้อง
ไอขออีกทีค่ะ Boleh saya tengok
Boleh saya tengok ทีนี้
สนุกสนุก
เราอยากจะดูอะไรเมื่อกี้แหวน
แหวนค่ะแหวน
ก็ใส่คำว่าแหวนลงไป cincin
จีนจิน
boleh saya tengok cincin แล้วก็ชี้เฉพาะไปตรงนั้นตรงนี้เช่นตัวนั้นก็เป็น itu นะ
อืม
boleh saya tengok cincin itu ขอดูแหวนวงนั้นหน่อยได้ไหมอันนี้ก็เป็นประโยคที่สามารถไปขอดูแหวนกับเขา
จีนจีน ค่ะ ค่ะอาจารย์คะวันนี้เรากุมตังมาเพียบเลยค่ะฉันกำลังมองหาสร้อยทองเส้นใหม่อยู่ค่ะอาจารย์มาใส่ที่คอ
ครับ เยี่ยมเลยครับเส้นเก่าก็ยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่เส้นใหม่อีกแล้ว
ใช่เส้นใหม่กำลังจะมาแล้ว
เยี่ยมครับอ่ะอยากได้สร้อยใหม่มาดูกัน Saya sedang cari gelang emas yang baru อ่ะ
อืม
ยาวเดี๋ยวผมพูดทีละคำให้ฟังอีกที
ค่ะ
Saya
Saya
sedang
sedang
cari
cari
gelang
gelang
emas
emas
yang
yang
baru.
baru
Saya sedang cari gelang emas yang baru นะอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปฝึกเองเนาะจะได้คล่องแต่
อืม
Saya sedang cari gelang emas yang baru นะครับ saya ก็ฉันเมื่อกี้เรารู้แล้ว sedang เนี่ยกำลัง
อืม ฉันใช่ อ๋อ
เวลาเรากำลังหากำลังทำอะไรพวกนี้ใช้
ใช่
sedang หมดเลยนะวางไว้หน้าคำกริยาเนี่ยนะ Saya sedang cari cari แปลว่าหา
อืม
Cari อะไร gelang emas ใช่ไหมก็คือสร้อยทองทีนี้ถ้าเราไม่ต้องเส้นใหม่นะไม่ต้องเส้นใหญ่นะ
ค่ะ อืม อ่า
ก็คือหาแต่สร้อยทองก็จบแค่นั้นได้ Saya sedang cari gelang emas
ค่ะ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกโอ้โหคุณส้มเนี่ยพกเงินมาเยอะมากต้องการเส้นใหม่อีก
ใช่ใช่ โอ้
เส้นใหม่ระบุไปเลยว่า yang baru
ค่ะ Yang baru
เยี่ยมมากครับ yang baru แปลว่าเส้นใหม่
คือ เส้นใหม่
เพราะ yang ตัวนี้มันชี้เฉพาะไปที่ตัวทองเมื่อกี้
อืม อืม
ตัวสร้อยเมื่อกี้ฉะนั้น
ค่ะ
yang baru ก็เส้นใหม่โอ้โหถ้าพอไปบอกเขาอย่างนี้นะ
อืม
เจ้าของร้านดีใจเลยแปลว่ามีเส้นเก่าอยู่แล้วมาหาเส้นใหม่อีกคนนี้ต้องรวยจริง
ดีใจเลย โอ้ย
<laughs> โอเคครับ
อ่า รวยจริงต้องขอลองด้วยขอ่ลองหน่อยได้ไหม
ใช ขอลองหน่อยได้ไหมก็ถามไปเลยครับ Boleh saya cuba pakai
อืม
Boleh saya cuba pakai อีกทีนะ Boleh
Boleh
saya
saya
cuba
cuba
pakai
pakai
โอเค boleh saya cuba pakai Boleh เมื่อกี้ก็เจอแล้วสามารถนะ Boleh saya ฉันสามารถไหมได้ไหมที่ฉันจะ
อืม
cuba นะตัว
Cuba
C มันจอจานก็เลยออกเสียงเป็นจู cuba แปลว่าลองนะลอง
อ๋อ cuba แปลว่าลอง
ก็ใช้แค่นี้ก็ได้ boleh saya cuba ฉันลองได้ไหม
ค่ะ อืม
ทีนี้ลองอะไรล่ะก็ต้องลองใส่ก็ใส่คำกริยาเข้าไป
อืม
pakai
ปลาไก่
pakai pakai แปลว่าใส่นะฉะนั้น boleh saya cuba pakai ฉันขอลองใส่หน่อยได้ไหมก็เป็นประโยคที่ดูสละสลวยครับ
ขอลองใส่หน่อยได้ไหม พอใส่เสร็จปุ๊บอุ๊ยชิ้นนี้เหมาะกับคุณเลยอะเราต้องมี
นะครับ
acting นิดนึงค่ะอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องยิ่งใส่ acting เท่าไหร่แล้วยิ่งมีประโยคแบบนี้เท่าไหร่นะ คนซื้อก็จะรู้สึกโอ้ยอยากจ่ายตังค์แล้ว
สวยอยากซื้อแล้วนะ
นะว่าอยากจ่ายตังค์แล้วเพราะบางทีเขาต้องการคำแนะนำเนาะเขาต้องการแบบเขาเรียก
ใช่ คนเชียร์
คนเชียร์สร้างความเชื่อมั่นหน่อยบางทีโอ้โหทองเส้นใหญ่ก็จริงแต่ใส่แล้วไม่เหมาะก็ไม่ซื้อดีกว่าขอเส้นเล็กๆดีกว่าอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ อืม อืม อื ม
แต่ทีนี้ เฮ้ยเหมาะกับคุณนะ
<laughs> ใช่
ก็บอกได้ว่า yang ini sesuai dengan puan yang ini sesuai dengan puan เดี๋ยวผมออกเสียงช้าๆอีกครั้งเนาะ yang
Yang
ini
ini
sesuai
sesuai
dengan
dengan
puan
Puan.
Yang ini sesuai dengan puan มาดูความหมายแต่ละคำ yang
Yang
ก็คือก็พูดถึงทอง สร้อยหรืออะไรก็ตามที่เราอยากลองหรือเรากำลังดูอยู่ yang ini ini แปลว่านี้
ini แปลว่านี่เลยจำได
ini เนี่ย <laughs> ใช่ไหม
้
ini ini ภาษาไทยเราก็ใช้
อ่า ini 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 ต้องทำคอด้วย
ini เนี่ย ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ yang ini ไอ้เส้นเนี้ยไอ้ชิ้นเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยนะโอเค
ค่ะ อ่า
sesuai
sesuai
sesuai นะเหมาะสม
อุ้ยต้องว่าเทคนิคในการจำ sesuai น่าจะแบบเธอสวยใส่แล้วสวยประมาณนี้
เธอสวยถูกต้องนะเธอใส่แล้วสวยเหมาะสม
ค่ะ
ใส่แล้วสวยดูดีเหมาะสม
อืม
เทียบเคียงได้
ค่ะ
sesuai จึงแปลว่าเหมาะ
ค่ะ
เหมาะ yang ini sesuai อันนี้เหมาะ เหมาะกับใครล่ะ ใช้ dengan นะ dengan เป็นคำเชื่อม
Dengan
dengan แปลว่ากับ with นะในภาษาอังกฤษ with ในภาษาไทยคือกับ เหมาะสมกับ puan
Puan คือคุณผู้หญิง
คือมาซื้อทองขนาดนี้นี่ต้องแบบคุณผู้หญิงแน่นอนนะ
อ๋อ
ทีนี้ถามราคาเขาหน่อยแล้วกันนะ
ค่ะค่ะนิดนึงแถมให้แถมให้
Berapa harga Berapa harga ini? Berapa harga ini? Berapa
Berapa
harga
harga ini
ini? ไอสิ่งเนี้ย
สิ่งเนี้ยสิ่งเนี้ย
ชิ้นเนี้ย
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่
Berapa แปลว่าเท่าไหร่ harga แปลว่าราคา แล้วก็ ini แปลว่าสิ่งนี้ฉะนั้นก็ถามได้ทั้งร้านเลยอยากซื้ออะไรก็
ค่ะ
berapa harga ini
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยค่ะ
จ่ายตังค์ด้วยนะฮะ
<laughs> เอาละค่ะ คุณผู้ชมวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ กับรายการมลายูเดี๋ยวรู้จักค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้อาจารย์โรเซฟบอกว่าจะขอไปเช็คราคาทองบ้างใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าจะซื้อสร้อยทองให้ผู้หญิงสักเส้นหนึ่ง
แล้วก็ทองคำแท่งสำหรับตัวเองอีกสักก้อนหนึ่ง
นะ โอ้โหเลิศมากเลยค่ะเอาละค่ะ คุณผู้ชมหมดเวลาแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถดูรายการของเราย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ